เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ ครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆนะครับที่สำคัญบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม ก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกครั้งนะครับเหรียญที่ครูโด่งนำมาสะสมนั้นเป็นเหรียญที่ครูโด่งรักและก็ชื่นชอบโดยส่วนตัวแล้วก็หลักๆแล้วครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อจึงเป็นเหรียญที่ครูโด่งนำมาสะสมนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาอธิบายเหรียญ25 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีก 1 เหรียญ 1 พศนะครับที่ครูโด่งประกาศรับซื้อไปซึ่งเหรียญนี้พศนี้ครูโด่งประกาศรับซื้อไป 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับว่าไม่ใช่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรกับแต่อย่างใดนะครับแค่ดูพศก็มีราคายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้ออย่างน้อยเพื่อนๆพี่ๆน้องถ้าเกิดมีเหรียญแบบนี้แล้วก็ต้องการที่จะจำหน่ายก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับใน ID นะครับ ID Line โด่ง SC 2375นะครับหรือครูโด่ง Coin ในแฟนเพจนะครับจะพยายามตอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเหรียญ แบบนี้นะครับครูโด่งก็รับซื้อนะครับแล้วก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าเพื่อนๆพี่น้องที่ส่งเหรียญมาประเมินบ้างหรือว่าส่งเหรียญมาสอบถามบ้างบางครั้งอาจจะตอบช้านิดนึงยังไงก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อพร้อมกับชี้ให้ดูนะครับว่าลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับวันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ25 สตางค์ปี 2551 นะครับปี 2551 แต่ว่าเป็นทองเหลืองนะครับ ฟังให้ดีนะครับเหรียญ25 สตางค์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นทองเหลืองนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2551 จะผลิตออกมามี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นทองเหลืองแล้วก็เป็นทองแดงของครูโด่งต้องขออนุญาตนะครับของครูโด่งไม่มีเหรียญ25 สตางค์ที่เป็น ทองเหลืองนะครับมีแต่ที่เป็นทองแดงเพราะฉะนั้นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อจึงเป็นทองเหลืองนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องเช็คดูนะครับถ้ามีเหรียญ25สตางค์ปี 2551 แล้วเป็นทองเหลืองเนี่ย ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ว่าเนื่องจากทองเหลืองเนี่ยบางครั้ง มีการลอกของสีทองแดงที่อยู่บริเวณ รอบๆนะครับที่มีการเคลือบเอาไว้ออกมาจะคล้ายๆสี ทองเหลืองบางครั้งนะครับเพื่อนๆน้องอาจจะแยกไม่ออกนะครับวิธีการดูนะครับวิธีการดูเหรียญที่มีราคานะครับปี 2551 แล้วมาลองดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นเหรียญ25สตางค์ทองแดงนะครับจะเป็นพระเศียรใหญ่ลองดูนะครับนี่คือลักษณะของพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับนี่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับจะผินพระพักตร์ไปทาง ด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเยอะนะครับส่วนที่เป็นทองเหลืองนี่จะเป็น พระเศียรเล็กเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับทั้งสองเหรียญเห็นไหมครับนี่เป็นทองเหลืองนะครับพระเศียรใหญ่แล้วก็เป็นทองแดงนี่พระเศียรใหญ่นะครับทองเหลืองนี่จะเป็นพระเศียรเล็กเห็นไหมครับแล้ววิธีการตรวจสอบอีกหนึ่งอย่างดูให้ดีนะครับถ้าเป็นทองเหลืองดูนะครับถ้าเป็นทองเหลือง แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับแต่ถ้าเป็นทองแดงดูนะครับถ้าเป็นทองแดงแม่เหล็กจะดูดติดเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องมี เหรียญ25สตางค์ ปี 2551 แล้วเป็นพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับแม่เหล็กต้องดูดไม่ติดนะครับ อย่างนี้นะครับครูโด่งถึงจะรับซื้อนะครับมีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนส่งมาให้นะครับปี 2551 เนี่ยส่งมาแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่นะครับครูโด่งก็ต้องขออนุญาตปฏิเสธนะครับนี่คือวิธีการดูนะครับอันดับแรกดูเลยนะครับเหรียญ25สตางค์ปี 2551 นะครับ ต้องเป็นทองเหลืองและเป็นพระเศียรเล็กนะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดไม่ติด นี่คือเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเหรียญทองแดงปี 2551 นี้ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตนี่เยอะมากๆนะครับเป็นหลายล้านเหรียญนะครับหลายร้อยล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญทองแดงยังไม่มีราคานะครับเหรียญที่มีราคาก็คือจะเป็นเหรียญปี 2551 ที่เป็นทองเหลืองวันนี้ก็เลยนำข้อมูลดีๆมาพูดคุยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่น้องหวังว่าจะเข้าใจนะครับถ้าเกิดมีเหรียญปี 2551 พระเศียรเล็กที่เป็นทองเหลืองนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดก็ทักทายครูโด่งเข้ามานะครับครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดใครมีก็ทักทายเข้ามานะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.